สวัสดีครับผมรอบแรก ก็ได้แบงค์50ร.9มาอีกใบนะครับเนาะ จาก ครับ ได้นำ พี่น้องเพิ่นเอามาให้ แบงค์งามพี่น้องเอ้ย มีราคาแล้วครับแบงค์ 50ร.9ครับ ตอนนี้ก็ แบงค์ก็มีหลายแล้วครับผมแต่ว่าผู้ เก็บผู้บ่เก็บเนาะ อนาคตข้างหน้าอาจจะ ราคาออกมาแล้วครับผม สวยงามครับผม นี่ด้านหน้านะครับเนาะ10 ร.9สวยงามมากๆครับผม ได้ไม้ไหมครับ ได้ไม้ไหมเลย ว่าเพิ่นมีหลายอยู่ครับเพิ่นบอกไปเอาอยู่บ้านอยู่เบิ่งอยู่บ้านเลย มีหลายอยู่ ที่จกให้ ที่เขาไปเบิ่งอยู่บ้านเพิ่นเลยครับผม มันมีหลายอย่างอยู่ไปเบิ่งเอาครับ 50แบงค์นี่นะครับผม แบงค์50แบงค์10แบงค์20ครับรุ่นเก่า ครับผม มีหลายอย่างครับผมให้รับชมพนว่าเพิ่นบอกไปเนาะ มีหอดพระมันยังพนว่า ว่าเขาครับผม มีด้านหน้านะครับเนาะ อย่างงามเลยครับผม สวยงามครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งด้านหลังครับเนาะ ด้านหลังครับผม ด้านหลังสวยงามครับ แบงค์50มีค่าครับเนาะ แบงค์เก่า แบงค์รัชกาลที่9มีค่า สวยงามครับผม10 ตุลา59สวยงามครับผม มีเก็บครับ มีกับติดต่อมานะครับเด้อเดี๋ยวผมติเบิ้ง สวยงามครับผม โอ้ แบงค์ 50แบงค์ รัชกาลที่ 9สวยงามครับผม ด้านหลังนะครับเนาะ ใครมีก็เก็บสะสมไว้ครับ งามจริงๆครับงามจริงๆ รัชกาลที่ 9เพื่อน เอามาให้เอามาฝาก มีคนแนะนำให้ไปเอาหลายอยู่ครับผมท่านได้ไปท่านได้ว่าง แบ่งไว้นี่ ครับ สวยงามครับผม คือว่า สวยงามนะครับเนาะ มีเก็บมีสะสมมีเก็บไปครับผมแบงค์ 50มีค่า เก่าตัวเองมีค่านะครับเด้อ คือรถเหรอครับ รถเก่าตัวเองมีค่า เอา สวยงามครับผมป่า ประมาณนี้แหละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับ